สวัสดีครับแฟนๆเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจนะครับแล้วก็นักลงทุนทั่วไปนะครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งครับกับสมรภูมิหุ้นร้อนนะครับประเด็นร้อนๆที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงหุ้นที่อยู่ในกลุ่มทีวีดิจิตอลนะครับซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่ ช่วงนี้นะครับหลายๆคนก็ ประเมินกันว่าเอ๊ะมีตัวไหนบ้างมีหุ้นบริษัทใดบ้างที่จะพอเอาตัวรอดได้ในธุรกิจของทีวีดิจิตอลนะครับเพราะถือว่าการเกิดของทีวีดิจิตอลค่อนข้างจะ ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเองส่วนใหญ่ก็จะมีต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่เป็นผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับแล้วก็ที่ผ่านมานะครับไตรมาส 3 ที่ผ่านมาผลประกอบการของบริษัทนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะมีการเติบโตดีนะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มผู้ประกอบการดิจิทัลด้วยกันนะครับก็คือบริษัท RS จำกัดมหาชนหรือว่า RS นั่นเองนะครับเดิมนี่ธุรกิจของ RS จะทำธุรกิจบันเทิงนะครับแล้วก็มีธุรกิจที่เรียกว่าทีวีดาวเทียมมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ล่าสุดก็มีการเข้ามา โลดแล่นในตลาดของทีวีดิจิตอลนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ RS เองนะครับช่อง 8 ของเขานะครับในทีวีดิจิตอลนะครับถือว่าได้รับความนิยมค่อนข้างจะสูงครับแล้วก็โดยเฉพาะเรตติ้งเนี่ยถือว่าเป็น1ใน 3 ของ ทีวีช่องทีวีดิจิตอลที่มีผู้ชมมากสุดนะครับเรียกว่าแซงฟรีทีวีเดิมอย่างไม่ว่าจะเป็นช่อง 9 หรือช่อง 5 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็แน่นอนครับว่าน่าจับตาทีเดียวนะครับว่า RS เองนะครับในแง่ของธุรกิจทีวีดิจิตอลจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าที่สำคัญนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าผู้บริหารของ RS เองนะครับออกมาประกาศชัดเจนนะครับว่าจะมีการปรับขึ้นค่าโฆษณาในช่อง 8 ซึ่งเป็นช่องทีวีดิจิตอลนะครับก็เพิ่มขึ้นเท่าตัวทีเดียวนะครับจากเดิมระดับประมาณสัก 25,000 ถึง 50,000 บาทต่อนาทีนะครับเป็น 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อนาทีก็เรียกว่าถ้าปรับอย่างนี้เรียกว่าเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็น่าจับตาเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะทำไม RS ถึงกล้าที่จะปรับค่าโฆษณาทั้งที่กลุ่มทีวีดิจิตอลตัวอื่นหรือค่ายอื่นๆเนี่ยยังไม่ขยับเลยนะครับแค่ที่แล้วที่สำคัญคือเรตติ้งต่างๆก็ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่า RS ค่อนข้างจะกล้าทีเดียวนะครับในงานของปรับขึ้นค่าโฆษณานะครับแต่ว่าถือว่าเป็นการปรับขึ้นที่น่าสนใจนะครับและที่สำคัญคือผลประกอบการนะครับในช่วงที่ผ่านมาอย่างที่บอกนะครับไตรมาส 3 RS นี่มีกำไรค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับถ้าไปดูใน งวด 9 เดือนที่ผ่านมานะครับ RS มีกำไรสุทธินะครับถึง329ล้านบาทนะครับก็ถือว่ากำไรนี่เกือบเท่ากับปีที่แล้วเลยนะครับปีที่แล้วของเขาทำได้ในปี 2016 นะครับทำได้394 ล้านบาทนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับ329 ล้านบาทในช่วง 9 เดือนเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นแน่นอนนะครับว่ารายได้นะครับตอนนี้นะครับล่าสุดนะครับประมาณ 75% มาจาก ธุรกิจของทีวีดิจิตอลนะครับแล้วที่สำคัญในอนาคต RS เองก็บอกว่ารายได้ที่จะมาจากธุรกิจทีวีดิจิตอลนะครับน่าจะมากกว่า 80 หรืออาจจะ 90% ด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น หุ้น RS ค่อนข้างจะโดดเด่นทีเดียวในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่อะไรก็ตามถ้าดูในแง่ของราคาหุ้นกันบ้างนะครับ RS นี่ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปีนะครับราคาหุ้นในจู่ๆที่ประมาณสักต่ำกว่า 7 บาทนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับราคาปรับตัวขึ้นมาอยู่ในระดับที่เฉลี่ยเกิน 10 บาทเข้าไปเรียบร้อยนะครับล่าสุดก็อยู่ประมาณสัก 11-12 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะหวือหวามากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่มในหุ้นของทีวีดิจิตอลอื่นๆนะครับค่อนข้างจะราคา ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับจะมาก็มาเป็นครั้งๆคราวๆแต่ว่าสุดท้ายเองก็ปรับตัวลงไปนะครับแต่ว่า RS เนี่ยถ้าดูจากเส้นกราฟจะเห็นได้ชัดว่าในช่วงเดือนต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาราคานี่ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าขานรับในแง่ของตัวรายได้และกำไรนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าจับตาสำหรับนักลงทุนที่มองหาหุ้นในกลุ่มบันเทิงกลุ่มสื่อเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็กลุ่มทีวีดิจิตอลที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะจริงๆตอนแรกน่าสนใจนะครับเพราะเนื่องจากว่าพอมีการประกาศในแง่ของใครได้ใบ license หรือใบอนุญาตทีวีดิจิตอลขึ้นมาคนก็แห่มาเล่นในหุ้นกลุ่มนี้เยอะมากขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามพอผลสุดท้ายแล้วหุ้นกลุ่มนี้ก็ขึ้นมาแค่ระดับหนึ่งแล้วก็หายกันไปนะครับแต่ว่า RS เนี่ยจะแตกต่างจากหุ้นตัวอื่นนิดหนึ่งในการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าจับตาไม่น้อยทีเดียวนะครับสำหรับ RS ซึ่งถือว่าเป็นหุ้นจะบอกว่าดาวเด่นในกลุ่มของทีวีดิจิตอลเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็มีหุ้นตัวอื่นๆก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าความโดดเด่นเนี่ยจะแพ้ RS ด้วยกันนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่านักลงทุนก็ต้องไปพิจารณาดูนะครับว่า RS เนี่ยน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถ้าดูจากผลประกอบการในช่วง 9 เดือนเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะโดดเด่นและก็ไตรมาสสุดท้ายนะครับมองกันว่าน่าจะโดดเด่นเช่นกันแล้วปีหน้าการปรับขึ้นค่าโฆษณาเนี่ยนะครับจะทำให้รายได้ของ RS น่าจะโตแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสมรภูมิหุ้นร้อนนะครับที่เราจะ มีการมาคุยกันนะครับว่าเอ๊ะราคาหุ้นตัวไหนน่าสนใจแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ RS ถือว่าเป็นหุ้นที่โดดเด่นสุดในกลุ่มของทีวีดิจิตอลนั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของสมรภูมิหุ้นร้อนนะครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในช่วงถัดๆไปนะครับในเทปถัดๆไปก็จะมีหุ้นที่ร้อนๆและน่าสนใจมาฝากกับท่านผู้ชมด้วยกันครับวันนี้สวัสดีครับ